ต่อไปข้อสองพหุลกรรมหรืออาจินกรรม คือกรรมที่ทำมากหมายถึงกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลที่ทำบ่อยๆจนคุ้น ย่อมให้ผลก่อนกรรมอื่นเว้น ที่เว้นแต่คุณจะทำครุกรรมนะ เห็นไหม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจินกรรม กรรมที่ทำอยู่เป็นนิจจนเคยชินติดเป็นนิสัย เห็นไหม ตัวนี้ ชิ่งไปถึงที่เราพูดประจำ ที่เราพูดประจำว่า ถ้าเราจะมาทางนี้เนี่ยพยายามทำอะไรให้มันต่อเนื่องบ่อยๆสิ่งที่มันเป็นกุศลน่ะทำให้มันต่อเนื่องบ่อยๆและจิตนี้มันจะจำจิตนี้เป็น automatic ถ้าคุณทำอะไรกับเขาเป๊ะเป็นประจำสม่ำเสมอเขาจะจดเขาจะจำนะและถ้าทำต่อต่อไป มันจะกลายเป็นนิสัยกลายเป็นบุคลิกภาพกลายเป็นลักษณะกลายเป็นตัวตนของคุณ ฝังบวกลงไปทุกวัน ต้องทำทุกวันนะ ทำไมครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายถึงบอกให้เราพุทโธทุกวันพุทโธทุกลมหายใจนะลูก นี่แหละ จะเรียกว่าพหุลกรรมก็ได้จะเรียกว่าอาจินกรรมก็ได้ แต่เรากำลังทำกุศลนะเราไม่ได้ทำอย่างอื่น คือ บริกรรมภาวนาทุกวันพุทโธทุกวัน นี่คือการปลูกต้นกุศลขึ้นในจิตของคุณทีละน้อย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 พหุละทำให้มากทำประจำทำทุกวัน แล้วจิตมันจะคุ้น นะจิตมันจะคุ้นตัวนี้นะจำไว้ดีตัวนี้มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับอาสันนกรรม กรรมใกล้ตายนะ ถ้าคุณฝังลงนี้ลงตรงวันฝังบวกฝังดีลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน เวลาคุณใกล้ตายสิ่งดีมันจะมาปรากฏกับคุณสิ่งที่ปรากฏกับคุณก่อนจิตคุณจะดับก่อนคุณจะตายเป็นสิ่งดีทั้งสิ้นเพราะจิตมันคุ้นกับสิ่งที่ดี นะ นี่ฮะจนจิตเป็นนิสัย